สวัสดีค่ะ ครัวคุณพิวพาแอ่วพากินพาม่วนค่ะ วันนี้อากาศเย็นมากเลยนะคะที่เชียงรายค่ะ น้องพิวก็เลยพามากินหม่าล่านะคะ แล้วก็ไวไวหอยลายผัดฉ่านะคะ มากินกันเลย อากาศแบบเนี้ยต้องหม่าล่าร้อนๆ คือซื้อมา15ไม้ จะหมดไหม เห็ดค่ะเห็ด โอ้ยฟิน หอยลายผัดฉ่า ปิดประตูหมดเลยนะคะ เพราะว่าข้างนอกลมแรงมาก แล้วก็หนาวมาก เช้าเนี้ยประมาณ7องศา หนาวจริงๆ แต่ตอนกลางวันอากาศเย็นสบายค่ะ อันนี้เป็นเอ็นไก่นะคะ เนี่ยไม้ละ5บาทเอง ส่วนเป็นพวกนี้จะ10บาทค่ะ แม่ค้าสวยน่ารัก ข้าวโพดหวาน เผ็ดสะใจ หม่าล่าชาลิ้น ทั้งชาทั้งเผ็ด มาม่าด้วยค่ะ เดี๋ยวกินหม่าล่า อร่อยอ่ะ สุดยอด อ๋อ น้ำลำไยสักแก้วเนาะ พักตับก่อนนะคะพักตับก่อน เดี๋ยวสิ้นปีจะกินไม่ได้ เหมาะเจ้า ครัวคุณพิวถูกใจสิ่งนี้ <laughs> เห็ดค่ะ เห็ดเข็มทอง อะไรนะอะไรพันนะ สามชั้น พันเห็ดเข็มทองนะคะ15 ไม้ กับ หอยลายผัดชา2 ห่อเอามาลุ้นกันว่ามันจะหมดไหม ช่วงนี้ ผัก สลัดคอส มีเยอะมากค่ะ ซื้อตามตลาดนัด ที่เขาปลูกแบบ ที่เขาปลูกกับน้ำอ่ะ รู้เขาเรียกว่าผักอะไร ผัก ไฮโดรลิกเหรอ <laughs> ไม่รู้เหมือนกัน คือ หัวใหญ่ๆเลยอะค่ะเนี่ย10 บาท แล้วมันก็อร่อยด้วยอ่ะ ชอบกิน จะลองกินมาม่าเกาหลีดูว่ามันจะแบบ รสชาติแตกต่างจากมาม่าของไทยเรายังไงนะคะ ไม่เคยกินจริงๆ ซอง 40 กว่าบาทอะ ได้อันเนี้ยกี่ซองอะ หก เจ็ดซองหรือมั้ง แต่ว่าเห็นแล้วมันก็น่ากินนะคะมาม่าเกาหลี ต้องลอง ไม่ลองไม่รู้เนาะ ชอบที่สุดเลยอันนี้แหละ คือ ทั้งเผ็ดทั้งชาลิ้นอะตอนเนี้ย เวลาที่ แช่เย็นๆนะคะมากินกับไอ้พวกเนี้ยพวกส้มตำพวกยำพวกผัด อร่อย ไหวไหมบอกมา เอ็นไก่ค่ะ อันนี้ก็อร่อย คอลลาเจน งึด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  โอ้โห ไม่ได้เผลอเนี่ยเลยจริงๆ ไปรอคิวอยู่ประมาณ เกือบชั่วโมงนึงค่ะ เพราะว่าน้องเขาขายดีมาก อันนี้อะไรอันนี้ไก่ค่ะ อันนี้ไก่ เมื่อกี้เป็นหมูอันนี้เป็นไก่นะคะ ถ้าเป็นแบบเนี้ย10 บาท คือ ตอนเนี้ย หนาวมาก อยู่ในบ้านยังหนาวเลยเนี่ยนั่งสั่นอยู่ เมื่อเช้าอาบน้ำแล้วเย็นนี้ไม่อาบก็ได้เนาะ หนาวจริงๆค่ะ อันนี้5 บาทค่ะ กระเจี๊ยบ ปกติพี่ชอบกินอยู่แล้วนะคะ พอมาทำแบบนี้อร่อย พี่ชอบกินดิบๆอ่ะ แต่พอเอามา ปิ้งมาย่างแล้วทำ หม่าล่าก็ สุดจัด มีรสชาติ เพิ่มรสชาติ เนี่ยติดแกมหมด 1 2 3 4 5 6หมดไป9ไม้แล้ว มันใจข้าวแรงจึงจะมากินนะข้าวเจ้าก็จะมากิน <laughs> ถ้ากินเสียงมดนี่นะ ลุยต่อค่ะ อันนี้ช่วย เรื่องความเผ็ดได้เยอะเลย หอยลายผัดชาก็เผ็ดอยู่นะคะแต่ก็ไม่เท่าไหร่ แต่พอมากินกับหม่าล่า สุดยอด ทั้งเผ็ดทั้งชา นี่ โอ้ย ความสุข กินไปเถอะเนาะเดี๋ยวค่อยออกกำลังกายเอา กินเยอะๆนะคะจะได้มีแรงทำผมให้ลูกค้าพรุ่งนี้ เหลืออีก3ไม้กินไม่หมดค่ะไม่ไหวแล้วค่ะ โอเค โอ้ยเผ็ด สุดยอด มะลาเอ้ยไม่ใช่ บางคนก็เรียกมะลาบางคนก็เรียกหมาล่าพิวก็เรียกเป็นหมาล่านะคะ หมาล่ากับ ไวไวหอยลายผัดฉ่านะคะ สรุปแล้วกินไม่หมดค่ะ มาม่า2ซอง กับหมาล่า15ไม้ไม่ไหวจริงๆค่ะเผ็ด กินโดนพริกเผ็ดมาก โอเคค่ะ คลิปนี้ลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe นะคะ แล้วก็กดกระดิ่งนะคะ ให้ครัวคุณพิวพาแอ่วพากินพาม่วนด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้พิวด้วยนะคะ คลิปนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย